5 บวก 5 เป็น 10 นะคะ น้องๆ นี่ก็นับให้ดูนะ 5 ชูขึ้นมา 5 แล้วมืออีก 5 นิ้ว ทีนี้ก็รวมได้เท่าไหร่ ลองไปให้คุณแม่บอกดูนะคะ นี่นะ เดี๋ยวพี่บอก ใบ้ให้ก่อน 5 กับบวก 5 ได้ 5 5 นิ้ว อีกเท่าไหร่ อีกมือหนึ่งเท่าไหร่นะคะ ฝากไปให้คุณพ่อคุณแม่บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอันนึง อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ 10 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมคะ เท่ากับ 15 นะคะ ชูขึ้นมา 10 นิ้ว ชูขึ้นมาอีก 10 นิ้ว เอ้ย ชูขึ้นมา 10 ชูขึ้นมา 5 แล้วก็แค่เราเอา 5 มาไว้ตรงนี้ แล้วก็นับต่อไปจาก 10 นะคะ ก็นับต่อจาก 10 เลย 10 แล้ว 11 12 13 14 15 และ 15 นะคะ น้องๆ อย่างงนะว่ามันเป็น 11 นะคะ เอาใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง อันนี้ 10 10 เดี๋ยวพี่นับให้ลองนับแบบนี้ดูนะคะ นับได้นะ ก็แค่ถ้า 10 บวก 5 นับสองอันนี้ก่อน พอนับสองอันนี้ได้ 15 นะใช่ไหมคะ แค่เอาไปใส่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกอีก 5 15 แล้ว 16 17 18 19 20 เท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะว่ามันเท่าไหร่ ก็ดูเองนะว่ามันเป็นอะไรนะคะ สอนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จบแล้วนะ